ต่อไปมาดูการคูณเศษส่วนบ้าง การคูณเศษส่วนนั้นทำได้ไม่ยุ่งยาก กรณีที่หนึ่ง คูณด้วยจำนวนเต็ม ตอนนี้นำสามส่วนห้าคูณด้วยห้า จะคูณด้านหน้าหรือด้านหลังก็ความหมายเดียวกัน ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้นำห้าไปคูณสาม ได้เท่าไหร่เขียนไว้ด้านบนเป็นเศษสิบห้า ตัวส่วนนั้นให้เขียนส่วนห้าคงไว้เช่นเดิม เราจึงได้เศษส่วนใหม่ที่เกิดจากการคูณก็คือสิบห้าส่วนห้าเสร็จแล้วให้ทำเป็นอย่างต่ำนะครับ เราก็จะเห็นว่า สิบห้า หาร ห้า ได้ สาม และก็ ห้า หาร ห้า ได้ หนึ่ง ก็ได้ สาม ส่วนหนึ่ง สาม ส่วนหนึ่ง เท่ากับ สาม นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วน้องๆบางคนอาจจะรู้แล้วว่าเราสามารถตัดตั้งแต่ตอนแรกที่นำมาคูณได้ ก็ได้ สาม เช่นเดียวกัน ไปดูตัวอย่างถัดไป เศษส่วนคูณด้วยเศษส่วน การคูณนั้นให้คูณได้เลยนะครับ ก็คือตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตอนนี้ สาม คูณ สี่ ได้ สิบสอง ง่ายมากนะครับ สี่ คูณ ห้า ได้ยี่สิบ นะครับ ก็เป็น สิบสอง ส่วน ยี่สิบ ง่ายๆแบบนี้เลยสำหรับการคูณ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้ สาม ส่วน ห้า นั่นเอง ก็คือ สิบสอง หาร สี่ นะครับ ยี่สิบ ก็หารด้วย สี่ นั่นเอง การหารเศษส่วนจะคล้ายๆกับการคูณเศษส่วนนะครับ เพียงแต่ว่าในตอนต้นนั้นเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณครับ เสร็จแล้วให้กลับตัวส่วนให้เป็นตัวเศษ และกลับตัวเศษให้เป็นตัวส่วนแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรก็เป็น สาม ส่วน สี่ อยู่เช่นเดิม ด้านหลังได้เปลี่ยนไปแล้วเมื่อกี้ก็คือจาก หนึ่งส่วนสาม กลายมาเป็น สาม ส่วนหนึ่ง พูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนหารให้เป็นคูณกลับเศษให้เป็นส่วนนั่นเอง เมื่อมาเป็นการคูณในช่องสีฟ้านี้ก็คูณธรรมดาเหมือนวิธีการคูณที่พูดไปเมื่อตะกี้ เพราะฉะนั้น สาม คูณ สาม ก็ได้ เก้า สี่ คูณ หนึ่ง ได้ สี่ เป็นเศษเกินเราทำเป็นจำนวนคละได้ สอง เศษ หนึ่ง ส่วน สี่ นี่คือการหารเศษส่วนนะครับ มีทริคอยู่นิดหนึ่งตั้งแต่ตอนเริ่มต้นก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนเท่านั้นเองนะครับ จากนั้นก็ทำเหมือนการคูณทุกประการ ต่อไปถ้าหารด้วยจำนวนเต็มล่ะจะทำยังไง การหารด้วยจำนวนเต็มเช่น สาม ส่วน สี่ หารด้วย ห้า จริงๆแล้วจำนวนเต็มทุกจำนวนนั้นมีส่วนเป็น หนึ่ง นะครับ เช่น ห้า เราสามารถเขียนเป็น ห้า ส่วน หนึ่ง ได้ เมื่อเราเขียนได้แบบนี้แล้ว เราก็ทำตามวิธีที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นเกี่ยวกับการหารเศษส่วนเมื่อกี้ก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณครับ กลับเศษเป็นส่วนก็จะได้ ห้า ส่วน หนึ่ง เป็น หนึ่ง ส่วน ห้า จากนั้นก็ทำตามกระบวนการคูณธรรมดาด้านบนคูณด้านบนด้านล่างคูณด้านล่าง ตอนนี้ สาม คูณ หนึ่ง ได้ สาม สี่ ห้า ได้ ยี่สิบ เพราะฉะนั้น สาม ส่วน สี่ หาร ห้า ตอบ สามส่วนยี่สิบ นะครับ นี่ก็คือวิธีการทำ อย่าลืมนะครับจำนวนเต็มทุกจำนวนมีส่วนเป็น หนึ่ง ต่อไปหัวข้อสุดท้ายในเรื่องเศษส่วน ส่วนกลับของเศษส่วนนะครับ พิจารณาเราดูซิเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เราจะเรียกสองส่วนหนึ่งว่าส่วนกลับของหนึ่งส่วนสองก็คือกลับกันนั่นเอง เหตุผลที่เรียกว่าส่วนกลับก็คือว่าหนึ่งส่วนสองคูณด้วยสองส่วนหนึ่งนั้นได้สองส่วนสองและมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ เศษส่วนจะเป็นส่วนกลับของกันและกันเมื่อคูณกันแล้วได้หนึ่งนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเรื่องส่วนกลับของเศษส่วน เช่นเจ็ดส่วนแปดส่วนกลับก็คือแปดส่วนเจ็ดเพราะว่าเจ็ดส่วนแปดคูณแปดส่วนเจ็ดแล้วได้ห้าสิบหกส่วนห้าสิบหกก็คือหนึ่งดังที่ได้อธิบายไปแล้วในตอนต้น ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเศษส่วนในชั้นประถมศึกษาที่เราควรจะรู้ในเบื้องต้นนะครับ